ไม่เอาไม่เล่นนั่งดีดีดิไม่เอาปิด มือถือมันช่างดีนักมีแต่คนรักดูหน้ารู้จักฉันก็ยิ่งนักอารมณ์ได้พักดูหนังคึกคักมันทำให้เราแฮปปี้ <Happy S 1> ปิดแล้วมันดียังไงปิดคือแล้วไม่รบคนไครได้ฝึกฝีในเขารบสิทธิ์ก็เคยก็นอบถือได้ก็ทำตามต่อเป็นคนดีประเทศจเนปิดแล้วมันดีกับฉัน นี่กันเต็มที่แค่ปิดมือถือในี่โรงภาพยนตร์

พระย,ยอดสยิงยงเย็นสิรเพระพระบริบาลคนพระคนเธอรักษา ชาเป็นสุชาติขอบันดาลถ้าประสงค์ใทจชงสลิดดังหวังวาระหาดไทยดุจจะถวายใวย